ใต้ตาดำมาก แล้วก็ใต้ตาคล้ำมากๆเลย เพราะเป็นคนที่ติดนอนดึกแล้วก็ชอบดูซีรีส์ตอนดึกมากๆเลย เคยฉีดตัวไฮยามาแล้วแต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นาน วันนี้ก็เลยจะมาแก้ปัญหาด้วยการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะที่จะฉีดใต้ตาจะเป็นตัว Flore S นะคะจะเป็นรุ่นสีชมพูเนาะเป็นตัวเนื้ออ่อน1กล่องมี 0.7 ml นะคะ ข้างหลังค่ะจะมีเลขล็อตให้สแกนให้ขูดตรงนี้ออกก่อน สแกนมาเสร็จเช็คเลขล็อตด้านหลังค่ะปีผลิตปีหมดอายุนะคะ เดี๋ยวแกะเลยอันนี้เลขอย.เช็คได้ตอนแรกมันจะทึบๆอยู่เนาะพอเราแกะออกไปแล้วมันก็จะเป็นแบบ รอยคำเขียนแล้วเนาะวิธีเช็คว่าเขา ไม่ได้แกะมาแล้ว ข้างในจะเป็นฟิลเลอร์1 cc นะคะอยู่ในกล่อง sterile ยังไม่ได้แกะใช้แล้วก็จะมีเลขล็อต stick ให้มาข้างใน ลองเช็คก่อนว่า3จุดตรงกันไหม
ค่ะ
ค่ะใบหนึ่งจะติดไว้ให้เราเอากลับบ้านเนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งจะติดไว้ที่ประวัติทาง clinic นะคะมีตรงกล่องอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอเค
เนี่ยเขาจะมีข้างในเนาะเลขล็อตตรงกันไหมลองดู ที่หลอด
ค่ะตรงกัน ชอบมากเลยนะคะตั้งแต่ส่องกระจกคือรู้สึกว่ามันดีมากแล้วก็แตกต่างจากตัวไฮยาที่เคยใช้เลยร่องใต้ตาก็คือหายเลยหน้าดูเด็กขึ้นดูอิ่มขึ้นด้วย